เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ แอดก็ขอให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์อย่างระมัดระวังนะคะ เมาไม่ขับ ง่วงต้องหยุดพักนะคะ คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวดีสำหรับวันนี้ สิบสอง เมษายนนะคะ เป็นวันที่ก่อนหน้านั้นแอดแจ้งไปว่าจะมีการโอนเงินให้กับ สอง กลุ่มเกษตรกรก็คือ ประกันรายได้ข้าวที่จะโอนเข้าในวันนี้ สิบสอง เมษายน และประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ สองงวดด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาดูวิธีตรวจสอบเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ ธกส.แนะช่องทางเช็คเงินโอนเข้าบัญชีผ่านทางเว็บไซต์ พร้อมทั้งตรวจสอบสถานะสิทธิการรับเงินนะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดให้กำลังใจแอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางผู้ปลูกยางพาราเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับการรับเงินประกันรายได้ ยางพาราเฟสสี่โดยล่าสุดธกส.ได้แนะช่องทาง พร้อมทั้งช่องทางการตรวจสอบสถานะสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์นะคะโดยพี่น้องเกษตรกรสามารถเช็ครายละเอียดได้ดังนี้ ช่องทางการตรวจสอบเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสที่สี่นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันธกส ธกส A Mobile และ A Mobile Plus เช็คได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ กรณีที่เกษตรกรสมัครใช้บริการ BAAC Connect จะมีข้อความแจ้งเตือนว่ามีเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official BAAC Family นะคะ ในส่วนของการเช็คผ่านเว็บไซต์นะคะ ตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้ยางพารา ตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง แอดจะแปะลิงก์ทั้งสองรายการที่จะตรวจสอบไว้ใต้คลิปนี้นะคะ โดยเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาธกส.ได้ออกมาอัปเดตโครงการประกันรายได้ยางพารา โดยระบุว่าจากมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสสี่นะคะ กรอบวงเงินงบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหกจุดแปดหก ล้านบาท เกษตรกรได้รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่งแปด ล้านไร่นะคะ โดยธกส.ได้เตรียมดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสสี่ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง กรณีราคายางตกต่ำ เพิ่มรายได้สร้างความเข้มแข็งให้กับชาวสวนยาง โดยประกันรายได้ตุลาคมและพฤศจิกายน หกห้า นะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง มาดูเงื่อนไขการรับเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่นะคะ จะต้องเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทย ภายใน สามสิบ มิถุนายน หกห้า เป็นสวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้วนะคะ รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ มาดูเงื่อนไขการประกันรายได้แก่เกษตรกรผู้ผลิตยาง สาม ชนิดนะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี กิโลกรัมละ หกสิบ บาท น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ ห้าสิบเจ็ด บาท ยางก้อนถ้วย กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท ทีนี้มาดูประกันรายได้ยางพาราเดือนตุลาคม หกห้า นะคะ ยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า บาท น้ำยางสดกิโลกรัมละ สิบสองจุดสองสาม บาท ยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละ หนึ่งจุดเก้าห้า บาท วงเงินจ่ายชดเชยอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่ ล้านบาทนะคะ ประกันรายได้เดือนพฤศจิกายน หกห้า ยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ สิบห้าจุดสองห้า บาท น้ำยางสดกิโลกรัมละ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท ยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละ สี่จุดศูนย์หก บาทนะคะ วงเงินจ่ายชดเชยอยู่ที่ สี่พันยี่สิบสี่ ล้านบาท โดยล่าสุดมีการแจ้งจากผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย นายนกร ตรรกวิรพัทธ์ ได้แจ้งว่าธกสจะโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ในวันนี้ สิบสอง เมษายนเป็นช่วงบ่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็เช็คสถานะการโอนเงินการได้รับสิทธิ์กันนะคะ